เครื่องอุตสาหกรรมนำเข้าจากอเมริกา ทำไมถึงน่าลงทุน แบรนด์มาตรฐาน ทันสมัย รุ่นใหม่ แบรนด์ Primus จากโรงงาน Alliance ประเทศสหรัฐอเมริกา สอง เพราะเครื่องอุตสาหกรรม คุณภาพสูง เทคโนโลยีเหนือชั้น และนวัตกรรมที่ล้ำสมัย คืนทุนไว พร้อมทำกำไรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลงทุนแบบระยะยาว ธุรกิจเสือนอนกินในวัยเกษียณ ข้อที่สี่ ให้คำปรึกษาจากแบรนด์โดยตรง มีทีมเซอร์วิสหลังการขาย รับประกันเครื่องนานถึง สาม ปี และนี่คือแพ็กเกจของทางเราที่ขายดีที่สุด ราคาเข้าถึงง่าย แถมตัวเครื่องก็เป็นตัวเครื่องอุตสาหกรรมด้วยครับ สนใจสามารถติดต่อทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ